32 อำเภอเนี่ยครับประกวดหลุมนะเมืองยางได้มากกว่า อำเภอเมืองยางก็ถือว่าเป็นอำเภอที่กันดารที่สุดนะครับชาวบ้านก็บอกว่า 20 ปีแล้วครับที่ทิ้งช่วงแล้วก็ไม่ได้ดูแลเลยพอท่านนายกหน่อยยลดาเข้ามา อำเภอเมืองยางก็ได้รับข่าวดีนะครับจะได้ทำถนน 20 ปีที่ปล่อยทิ้ง 20 ล้านนี่คงจะได้ทำประมาณปลายเดือนมิถุนายนนะครับท่านรองสมเกียรติแจ้งมาแล้วครับบอกว่าได้แน่นอนผมมาวันนี้ผมมารับข่าวดีไปบอกพี่น้องเมืองยางนะครับอำเภอเมืองยางเนี่ยเป็นอำเภอไกลปืนเที่ยงแต่ท่านก็ยังเข้าไปดูแลอย่างทั่วถึง
ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ของอำเภอชุมพวงเนี่ยด้านคมนาคมขนส่งเนี่ยจะดีขึ้นเยอะเลย เพราะว่าถนนของที่ได้รับงบประมาณมาในคราวนี้นะคะ เป็นถนนที่ท่านนายกให้นโยบายไปว่าจะต้องทำให้เป็นถนนที่ดีที่มีมาตรฐานแล้วก็มีความแข็งแรงมีความคงทน ได้สนับสนุนงบประมาณซ่อมสร้างมาที่อำเภอชุมพวงเนี่ยปี 65 เนี่ยทั้งหมด 44 เกือบ 45 ล้านนะคะ ก็ เป็นงบประมาณที่เยอะพอสมควรนะคะ
จริงๆต้องบอกว่าอำเภอลำทะเมนชัยเป็นอำเภอเดียวที่ไม่มีถนนของอบจ.เลยนะคะในจังหวัดนครราชสีมาแต่ว่า ทางเราเองเนี่ยก็ได้งบประมาณสนับสนุนจากท่านนายกยลดาหวังสุภกิจโกศลนะคะที่นำงบประมาณลงมาช่วยให้อำเภอของเราได้มีถนนดีๆใช้นะคะอย่างตอนนี้ที่มาเปิดงานในวันนี้นะคะก็เป็นถนนที่เชื่อมระหว่างอำเภอชุมพวงกับอำเภอลำทะเมนชัยก็ไม่ได้ช่วยเฉพาะในเรื่องของการคมนาคมการขนส่งนะคะแต่ว่าก็ยังเป็นตัวเลือกให้อำเภอลำทะเมนชัยนะคะยังเดินทางมาไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษานะคะแล้วก็มาโรงพยาบาลนะคะเขาก็เลือกได้ว่าเขาจะมาชุมพวงหรือเขาจะไปที่ลำทะเมนชัยนะคะเพราะว่าระยะทางเนี่ยจริงๆมันพอๆกันเลยแล้วก็มาทางนี้ถนนดีกว่าด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆตอนนี้ก็ยังมีงบประมาณอีกตัวหนึ่งที่สำนักช่างได้เริ่มทำมาแล้วนะคะได้ทำโครงการออกมาแล้วนะคะก็เป็นเชื่อมจากถนนเส้นนี้นะคะไปจนถึงที่โรงเรียนช่องแมวซึ่งเป็นโรงเรียนของอบจ.นครราชสีมาในเขตอำเภอลำทะเมนชัยด้วยนะคะถ้าเส้นตรงนี้เชื่อมกันครบเรียบร้อยเนี่ยก็ทำให้อำเภอลำทะเมนชัยเดินทางมาที่อำเภอชุมพวงหรือจะต่อไปที่เมืองโคราชสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ก็อยากให้สามอำเภอซึ่งเป็นอำเภอติดต่อกันเนาะอำเภอพี่อำเภอน้องว่าเรามีการพัฒนานะคะ ยกตัวอย่างง่าย ๆ ที่ชุมพวงนะคะ แล้วก็เมืองยางเราก็สองอำเภอนี้เราก็ทำถนนเส้นยาวเส้นใหญ่เลยให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ใน3อำเภอนี้นโยบายของท่านนายกตามนโยบายโคราชโฉมใหม่เนี่ยครับเราบูรณาการร่วมกันจากอำเภอชุมพวงเนี่ยไปทางลำทะเมนชัยแล้วก็มีปรับปรุงถนนหลักๆเลยทั้ง2เส้น ก็คือเส้นละ9,900,000เศษวันนี้ที่เรามาประชาสัมพันธ์แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็7,900,000เศษ เส้นนี้จากชุมพวงไปลำทะเมนชัยแล้วก็มีโครงการย่อยๆ1ล้าน1ล้านอีกประมาณ20ล้านเศษแล้วจากอำเภอชุมพวงไปทางอำเภอเมืองยางก็มีเส้นที่ท่านสจ.ได้พูดถึงบ้านกุลคอนางอก็เป็น2ช่วงนะครับช่วงหนึ่ง20ล้านอีกช่วงหนึ่ง5ล้านก็25ล้านนี่เป็นส่วนจากอำเภอชุมพวงออกไปเชื่อม2อำเภอนี้ก็งบประมาณ40 45ล้านบาทเศษและยังมีโครงการที่ลงที่อำเภอลำทะเมนชัย อำเภอเมืองยางอีกอำเภอละ20กว่าล้านเป็นการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน